ปีศาจดำ นี่ได้ที่ทำตัวครับเตะนวม2ยกนะฮะเตะนวมเมื่อเช้า2ยกเลยเต็มๆยกละ22นาที ทำตัวไว้แล้วครับก่อนจะไปซ้อมทดสอบวาง มีล่อ สั้นๆแล้วก็ขยับตบ มาง่อน ไอ้ ปีศาจดำไอ้ปีศาจดำนี่ ปีศาจดำ ลูกไก่ครับ สิ้นเดือนนี้ก็ครบ7เดือนพอดีครับ ยังรอขนปีกขนหางยังเป็นหลอดอยู่ยังไม่เต็มเท่าไหร่ ก็เลยทำตัวไว้ก่อน2 โล 6ครับเอ้ย2 โล 5เนี่ย2 โล 5เตะน่าจะขึ้น2 โล 6ได้ ปีศาจดำ